Welcome to Isekai ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานของ Isekai นะคะเย้ก็วันนี้เป็นวันงานเดบิวต์ของ Isekai นะคะ ที่แบบเป็นทางการเลย ก็มีจัด stage ของ Isekai ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดงพิเศษของพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเราจะมี เอ็ม วี ให้ทุกคนได้ดูด้วยเออ เอ็ม วี นะคะ ก็ เอ็ม วี จะมีทั้งสองตัวเลย ทุกคนรอดูนะ
จะหลีกหนีให้ตายก็ต้องแพ้มันอยู่ดีแต่ระวังให้ใครสักคนช่วยฉันที แล้ววันหนึ่งเมื่อฉันตามหาและฉันได้
ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศที่พวกเรากำลังเชกิกันอยู่นะ วันนี้คนมาเยอะมากๆเลย ก็อย่าลืมติดตาม Isekai ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ฟ้าใสก็อยู่ในชุดเซมชุดแรกนะคะ เดี๋ยวรอบเย็นเนี่ย เราจะมีชุดพิเศษชุดเซมชุดเซมชุดที่สองด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน แล้วเจอกันค่ะ
ให้มันเป็นวันสุดท้ายที่มันจะมีความหมายก่อนชีวิตจะได้เปลี่ยนแปลงนับจากนี้ 異世界に行くよเราจะไปด้วยกันผ่านความโลกอันตรายนี้ไปให้ไกลแสนไกลให้เธอและฉันได้ฟังเสียงของหัวใจ
ขอบคุณทุกคนที่มาหาเราตั้งแต่บูธรอบแรกเลยนะคะก็เดี๋ยวรอบสองนะคะ
ค่ะ
เราก็มีต่อแล้วก็จะเปลี่ยนชุดด้วย นี่เป็นชุด
ต้องรอดูว่าจะเป็นชุดแบบไหน
ใช่ ก็ทุกคนจะได้เห็นกันครั้งแรกเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ค่ะ
อ้าว
ปัง เย้ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแสดงนะคะ ก็อาจจะเห็นว่าเราตื่นเต้นเนาะ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะต้องไปแสดงแล้วนะคะ
ต้องเต้นยังไงนะ
ก็ตื่นเต้นมาก
ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วย
มี ใช่ ขอกำลังใจทุกคนเยอะๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะลงตอนที่มันผ่านไปแล้วก็ตาม แต่ว่าเราทุกคนสามารถมาให้กำลังใจพวกเราได้ต่อจากนี้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ชุดเท่ๆอย่างนี้มาเต้นอีกหลายๆงานเลยเนาะ
ใช่ Isekai สู้
เหยียบและย้ำในหัวใจซ้ำๆแค่เพียงได้เห็นเธอเคียงข้างฉันจะเจออะไรก็ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว ลืมเรื่องร้ายที่เคยผ่านมาทุกเรื่องในวันนั้น ความคืนคมทั้งหมดที่มีให้เธอทิ้งมันไป ให้มันเป็นวันสุดท้ายที่มันจะมีความหมายก่อนชีวิตจะได้เปลี่ยนแปลงนับจากนี้異世界に行くよเราจะไปด้วยกันผ่านความโลกอันตรายนี้ไปให้ไกลแสนไกลให้เธอและฉันได้ฟังเสียงของหัวใจตะโกนออกไปว่าจะไม่พ่ายแพ้ใครอีกไม่อยากรู้ว่าใครจะคิดกับฉันอย่างไรให้ทำได้แค่ไหนไม่ต้องการใครมาสอนสั่งให้ตัวฉันได้ทำอย่างที่ฝันไว้สักวันแค่เพียงเท่านั้นจะไม่เรียกร้องอะไรอีกねえ私と生きてくれる
ค่ะ ก็ stage เพิ่งจบไปนะคะ เปียกมากนะคะก็วันนี้สนุกมากๆ
ก็ stage เพิ่งจบไป
ทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก ทุกคนดูสนุกกับพวกเรามากๆค่ะ ก็หวังว่าเราจะมีงานแบบนี้จัดให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันอีกนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเนอะ เดี๋ยวเราจะมีเชกิอีกหนึ่งรอบนะคะ กับชุดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปจัดผม ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ฟ้าใสฟ้าใสเป็นไง
ขาสั่นมากเลย แต่วันนี้ทุกคนเชียร์กันดังมากเลยเนาะดีใจ
อืม มีกำลังใจเบอร์น่ารักอยู่ตรงนี้
ใช่กำลังใจคนสำคัญของเรา
ใช่เอ็นดูมากคือ
ตามไปเรื่อยอยู่ตั้งแต่เช้ายัน
เสร็จงานไม่ยอมกลับบ้าน
ดูพี่พี่
เออ ก็ไว้เดี๋ยวไปเจอกันในบูธเซกินะคะทุกคน บ๊ายบาย เปิดบูธแล้วเปิดบูธแล้ว
ในโลกใบนี้ที่มีแต่ความวุ่นวายและสับสน ฉันยังคงอดทนและใช้ชีวิตที่มืดมน จะหลีกหนีให้ตายก็ต้องแพ้มันอยู่ดี แต่จะหวังให้ใครสักคนช่วยฉันที แล้ววันหนึ่งเมื่อฉันตามหาและฉันได้มาพบโลกใบนี้ที่มันต่างไปไม่เหมือนโลกใบก่อน จากเรื่องร้ายที่เคยมีมองไม่เห็นเลยสักที เธอคนนี้ได้เดินเข้ามาเปลี่ยนแปลงฉันไปจากเดิมแค่เพียงได้เห็นเธอเคียงข้างฉันจะเจออะไรก็ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว ลืมเรื่องร้ายที่เคยผ่านมาทุกเรื่องในวันนั้น
Isekai ปิดบูธแล้วค่ะ เย้ขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเราวันนี้มากๆเลยนะคะทุกคน
วันนี้สนุกมากเลย
สนุกมากทุกคนบอกว่าชอบโชว์พวกเราก็ดีใจมากเพราะว่าพวกเราตั้งใจเตรียมโชว์กันมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ขอบคุณทุกคนที่มาดูมาถ่ายคลิปให้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาคุยกับพวกเรามาเซกิแล้วก็มาแสดงความยินดีกับพวกเราในวันนี้นะคะ ดีใจมากๆเป็นวันที่แบบจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปเลยแล้วก็
ใช่ฮิวใจสุด
หวังว่าจะได้ทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเรา Isekai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา Isekai ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ